สวัสดีค่ะแม่ค่ำค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ค่ะ
รับแม่ค่ำครับสวัสดีครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่ค่ำค่ะ
ครับ
งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 เนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมเลขแม่ค่ำเข่าค่ะ แม่ค่ำเพิ่นฝันเนาะค่ะ คลิปที่2ฝันเห็นเลขในไผ่เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ค่ะ ตัวเลขคุณแม่ให้มา82 กับ 67 เนาะค่ะ เขาเทิงบนเทิงล่างค่ะ อันนี้เป็น ตัวเลขที่คุณแม่ให้มาเนาะคุณแม่คิดว่าเลขพ่อน่าจะเข้าว่าสันฝันเกี่ยวกับพ่อเนาะค่ะ
ค่ะ มันสิเข้า ฝันเกี่ยวกับเพิ่น
ค่ะ
มันก็เขาอีหลีเขาทั้งอายุเพิ่นเขาทั้งอายุเพิ่นเขาทั้งเลขเพิ่น
เพิ่นก็เลยให้ ค่ะ ค่ะนี่เป็นอายุเนาะค่ะ เป็นอายุคุณพ่อ
24 เขามาแล้ว
พ่อสามีของแม่ค่ำเนาะค่ะ
82 8เขามาเหลือ
ค่ะ
เพิ่นอายุ 67 ปี
22 กับ 82
เล่นไพ่เก่งกว่าหมู่เลยเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
เล่นตาได้กสนะเพิ่นว่าค่ะ ในคลิปความฝันนี่เนาะค่ะ ตัวเลข เขาทั้งบนทั้งล่างค่ะ เป็นแนวทางค่ะ คุณแม่นี่ให้โชคมาแล้วทั้งเบิด5 งวดแล้วค่ะท่านผู้ชม5 งวด ถ้าเขางวดนี้ก็สิเป็นงวดที่6เนาะค่ะ ที่คุณแม่เพิ่นสิให้โชคเนาะค่ะ ก็ขอให้มาอีกเนาะคุณแม่เนาะค่ะ
ค่ะ
สถิติเคยแตก7 งวดหรือ8 งวดคุณแม่
8 งวด
8 งวดเนาะ8 งวดติดค่ะ เคยแตกมาแล้วค่ะ รอบนี้กำลังได้5 งวดเนาะ
5 งวดแล้ว
ค่ะ5 งวดติดแล้ว ถ้าเกิดว่าเขางวดนี้ก็สิเป็นงวดที่6ค่ะก็ฝากติดตามแม่ค่ำนำเนาะค่ะมื้อนี้มาติดตามเพิ่นค่ะ ต่อวิกต่องวดเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ คุณแม่ว่าฝันแล้วงวดวันที่1 กันยายน 2567 นี่ ฝันเมื่อคืนนี่บอกคุณแม่
ฝันเมื่อคืน
เป็นจังไดเว้าสู่ฟังแหน่
ฝันว่าน้องนั่นเอาพอมาให้นะพ่อผู้เสียแล้วนั่น
ค่ะ
ก็ฝันว่าเพิ่นบ่มีชีวิตอันยังมีชีวิตอยู่นั่นล่ะเพิ่นเขาเอามาให้
อืม
แต่ว่าเดียวนี่เพิ่นตายไปแล้วล่ะเพิ่นเขาเอามาให้บัดนี้เพิ่นว่า มาจัดงาน เอาเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยเว้ากับพ่อนั่นพ่ออย่าพาไปนี่จากลูกว่าเพิ่นสิไปเนี่ยว่าเพิ่นสิเสียชีวิตนี่จากนะมาบ่ทันโดนก็ยังสิไปนี่จากกัน ให้บัดนี้ให้เพิ่นก็เว้าจ้อยจ้อยจ้อยอยู่เพิ่นว่าพ่ออันนี้ดอกพ่อสิกลับมาใหม่อยู่ดอกเพิ่นว่า
โอ
พ่อ้สิกลับมาอยู่เพิ่นว่า บัดนี้พ่อดีอันน่ะหน้าเพิ่นน่ะว่าป้าพี่อ้ายเพิ่นชวนพ่อบ้านแม่นี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าไปเฮ็ดเนื้อ พ่อก็ได้เนื้อมาบักหลายเจ้าเป็นผู้ใหญ่ให้เจ้าเป็นเจ้าภาพเพิ่นว่า
ไผเป็นคนว่า
น้องชาย
อืม
ผู้ทิศแม่นี่ล่ะเพิ่นว่าให้พี่อ้ายเป็นเจ้าภาพพี่อ้ายเป็นผู้ใหญ่เพิ่นว่าสิให้เป็นเจ้าภาพ
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้ในกะละมังเพิ่นนั่นเพิ่นว่าอันเพิ่นสิเอาหมูให้พ่อนี่ให้พ่อตัวนี้เอาเนื้อเพิ่นว่า เราก็เอามาบักหลายแม่ก็กินทั้งกินทั้งไห้ทั้งกินทั้งไห้ไห้น้ำพ่อ
โอ
ไห้น้ำพ่อผู้เสียนั่นทั้งกินทั้งไห้เสียใจแน่กินอิ่มแน่
้ ค่ะ อืม
กินจนปากดำปากแดงคิดว่า
ไข่นี่ให้หมูบ่ เนื้อหมูแม่นบ่คะ
ไผ
ที่ว่าได้เนื้อมาให้คุณแม่กินนี่
เนื้องัว
เนื้องัว
เนื้องัวพอเฮาเอามา
อืม
พอบ้านเอามาเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เพิ่นว่าน่ะเพิ่นว่าให้ เราไปเฮ็ดเนื้อ ไปเฮ็ดเนื้อมาเด้อพี่อ้ายเจ้าให้เจ้าเป็นเจ้าภาพเพิ่นว่า
อืมค่ะ
อาจคันเราฝันอาจเลขเราสิเข้าอีก
โอ้
เพราะว่าฝันแต่เกี่ยวเล่านะ
อืมบัดจั่งใดต่อในความฝัน ได้กินแล้ว
มัน ได้กินแล้วได้กินแล้วก็ไห้ยังว่าทั้งกินทั้งไห้ทั้งกินทั้งไห้
อืม ไห้จนหูเมื่อบ่หรือจั่งใด
ไห้จนหูเมื่อตีจนเสียงแหบยังว่าห้อง
อืม
ตื่นขึ้นมายังเสียงแหบคือเก่า
สมพ่อเสียงของคุณแม่แหบค่ะท่านผู้ชมเสียงเพิ่นแหบเนาะค่ะ
เสียงไห้
นึกว่าเพิ่นบ่สำบายเพิ่นว่าบ่แม่นเพิ่นว่าไห้เมื่อคืนนี่ไห้หลายจนเสียงแหบว่าซั่น
ห้องยังว่าห้องน้ำพอว่าให้ลงมาหาลูกก่อนจังค่อยอันนี้บ่พอเว้าอยู่ในนี่ก็ได้ดอกมันก็เว้าอยู่ในโรงนะ
อืม อืม
ย้ายจากบ้านเลขที่นั้นบ้านเลขที่นั้นย้ายมา49บ้านเลขที่49ย้ายมา39
บ้านเลขที่เพิ่นน่ะ 49 แต่ว่าย้ายมาบ้านเลขที่ของคุณแม่
แม่นบ้านเลขที่ผู้เบิ่น 39ค่ะ
39อืมบ้านนี้ คุณพ่อของคุณแม่นี่ หรือว่าพ่อใหญ่เนาะเอิ้นพ่อใหญ่เพิ่นเสียชีวิตตอนจักปี
พ่อใหญ่ ตอนจักปี90 ปีพอดี
90ปีพอดี โอ
มันก็แต้กอยู่เรื่อยเด้ฝันเห็นเล่าบ่ได้ก็แตกอยู่เรื่อย
ถ้าฝันเห็น
แตกอยู่เรื่อย
ผีพ่อใหญ่ยามใดมันมักสิออก
แม่น
90ตลอดเลยเนาะค่ะ
90 ค่ะ
ถ้าจำบ่ผิดเนาะค่ะเพราะว่ามาตามคุณแม่ก็บ่อยค่ะ โตเลขบาดนี้ คุณแม่คิดว่าสิให้ตัวใดในงวดนี้
490
490
กับ390
กับ 390ให้เลข3ตัว2ชุด
แม่น ค่ะ
ค่ะหรือว่า2ขุมเนาะค่ะเป็นเลข3ตัว490กับ390ไปตัดเลนเอาเนาะคุณแม่เนาะค่ะเพราะว่า
ค่ะค่ะ
อายุของผีพอนี่90ปีเนาะ
90 ปีเต็ม
ค่ะบ้านเลขที่ของคุณแม่นี่39 ค่ะแล้วก็บ้านเลขที่ที่เพิ่นย้ายมากะ49
39 บ้านเลขที่เพิ่นอยู่บ้านนั่นก็49
ค่ะบ้านเลขที่อยู่พุ่น 49
เขาย้ายมาให้เขาย้ายมาให้คิดว่ามันสิเข้าเลขม่วนนี่ละ
ค่ะ อืม
อืมครับ
คุณแม่ห้องไห้
อายุ
อายุของคุณแม่จักปี
อายุคุณแม่นำ
63อย่าง64
63 อย่าง 64
63 เต็ม ย่าง64เนาะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าคุณแม่นี่ไห้ค่ะท่านผู้ชมห้องไห้เสียใจบางคนนี่ก็มาอายุเจ้าของเนาะค่ะบางเทื่อก็มาอายุผู้ที่เสียชีวิตแล้วเนาะค่ะแต่ว่า คุณแม่ในความฝันนี่เห็นโลงคักบ่
เห็นแหละเนาะ
เห็นโลงได้จับได้หยังบ่
เห็นจนเดจับมือเดจับมือก็พอยังว่า
อืมค่ะ
เดแล้วมันอันนี้แล้วก็ปิดปิดเพิ่นว่าน้องเพิ่นน้องก็ว่าให้ปิดนะก็เลยปิดปิดก็
อืม
คือคุณแม่นี่
เลยให้ ห้องให้
เห็นพ่อนี่นอนในโรงเลยบ่คุณเพิ่น
นอนในโรงก็ยังว่าจมใส่โรงพากันจมใส่โรงเพิ่นก็ชวนพี่อ้ายเพิ่นว่า
อืม อืมครับ
ป้าพี่อ้ายไปเฮ็ดเนื้อเฮ็ดเนื้อเด้อเจ้าเพิ่นว่าเจ้าเป็นให้เจ้าเป็นเจ้าภาพเจ้าเป็น
อืม ค่ะ
อ้ายผู้ใหญ่เพิ่นว่า
ครับ
แสดงว่าฝันคักแฮง
เออพออันพอโตก็เลย แบกเนื้อมานะแบกเนื้อมาก็ทั้งกินทั้งไหทั้งกินทั้งไหเจ้าของนั่นกินเนื้อกินตับ
อืม อื
กินดิบๆเลยได้
ม โอ้
อายุพอ
อายุพอออกไปแล้วค่ะ
ออกไปแล้วว่างั้น
บ่แน่คือกันอาจจะมาอีก
67
ย่าน
ปีเกิดบัดนี้
แต่บ่แน่6กับ9ตัวเดียวกันอาจสิกลับหัวก็ได้เนาะ
อาจจะมาเก่าเนาะ
บ่แน่แล้ว
ครับ
ค่ะว่าหันออก67 อาจสิเป็น 97ก็บ่แน่ค่ะบ่าวทองพูนอาจสิเป็น
อาจจะมา 76 ครับ
แม่นอยู่ดอก
97ก็ได้
ติดไปเพื่อไว้เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะจ้าเนาะติดไว้
ค่ะเพราะว่า 79 97นี่ออกบ่อยเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ช่วงที่ผ่านมาออกบ่อยก็บ่แน่อาจสิหวนกลับมาอีกเพราะว่า7กำลังมาค่ะ7นี่หายไปโดนแล้วกำลังมา
ก็ล่อเบิ่งแต่เลขเล่าเพราะว่าพันเกี่ยว
ก็บ่แน่
ครับ
เล่าบ่ได้มันออกปานนั้นนะเลขเล่านั่นพ่อใหญ่
อืมแต่ว่าพอบ่ทันได้ฝันเนาะ
ค่ะ
เล่าบ่ทันได้ฝันติล่ะ
ค่ะแต่ว่าพอเป็ดนี่บ่ทันฝันเนาะคุณแม่เนาะ
ถ้าพอ
ค่ะ
ค่ะมาตามซุมื้อแต่คุณพ่อว่ายังอยู่ยังอยู่ว่าซั่นบ่ทันมาตองเลยว่าซั่น
ครับ
งวดว่าหันเพิ่นก็ให้28เนาะตรงๆเลขล่างตรงๆค่ะ
แม่น สอง ก็ฝันเกี่ยวเล่าเห็นบ่มันเข้าก็คือเข้าคือกัน
ค่ะ ก็รอพ่อเป็ดนำอีกเนาะแต่ว่าแม่ค่ำนี่ฝันแล้วเมื่อคืนนี่ว่าซั่น ถ้าฝันแนวนี้ส่วนมากคุณแม่นี่ตัวเลขเพิ่นสิมา90เนาะ
ค่ะ
ตามที่ผ่านมาเนาะคุณแม่เนาะสิมา90มาอายุของผีพอเพราะว่าฝันค่ะ
ฝันคักฝันแน่บ่เคยฝัน
แต่ ค่ะ เลขโล่งกับบ่แน่ได้คุณแม่
เลขลง
40กับบ่แน่ได้ค่ะ
อาจ กันนั่นเด้
เพราะคุณแม่เห็นโล่งเนาะ
ก็ใส่ไปที่ละ สิก็ตัดออกจากบ้านเลขที่เขาที่ละตัดเอา
ตัดเอาเนาะให้เพิ่นตัดเหรียญเอาเพราะคุณแม่ให้มา3ตัวคือ490เนาะ
ค่ะ
ค่ะกับ390ค่ะเป็นแนวทางในงวดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีหยังแล้วมีแค่นี้ล่ะจับเอาลอตเตอรี่ผู้ละใบสองใบสุกๆมันๆร่ำรวย
ค่ะ อย่าลืมว่างวดนี้เป็นงวดที่6เด้อค่ะท่านผู้ชมถ้าผู้ฝันบ่แม่นอีหลีบ่มาฮอดนี้เนาะค่ะคุณแม่
ครับ ต่อเนื่อง
ค่ะ
ต่อเนื่องห่างหกงวดเนาะ
นี่ต่อเนื่องเลยค่ะเป็นงวดที่6ก็ฝากติดตามแม่ค่ำนำเนาะค่ะเป็นผู้ที่ฝันแม่นก็จับเอาค่ะว่าคุณแม่แต่ละฝันเพิ่นนี่ตัวใด
ครับ
ฝันคือเนาะคุณแม่เนาะเป็นตะเข่าตัวเลขเป็นตะเข่าค่ะเพราะว่าบ่มีไผดอกฝันเทื่อเดียวเนาะค่ะคุณแม่ค่ะ3สิฮอดวีคเนาะ
โอ้ยนอนนอนคู่มือมันฝันคู่มือได้คนเฮา
ค่ะ ค่ะตัวใดฝันส่งคือเป็นตาเด็ดเพิ่นก็สิมาเว้าสู่ฟังค่ะตัวใดฝันมาล่ำมาลอยฝันไปทั่วทีปทั่วแดนเพิ่นก็บ่เว้าค่ะเพิ่นสิเจาะเว้าตาตัวใดเป็นตาเลขเขาเนาะคุณแม่เนาะ
ตัวใดจับบ่ได้ก็บอกเอาเขาแล้วเอาเขาหยังแล้วมันบ่อันนี้บ่เทื่อมันบ่หมานอยากให้มันหมานบ่ทุกผู้ทุกคนนี่ล่ะ
ค่ะ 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 อยากให้ FC ได้โชคนำทุกคนเนาะคุณแม่เนาะค่ะ
ค่ะ
คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีหยังแล้วมีแค่นี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ ถ้า FC ท่านใดเนาะค่ะอยากทำบุญกับแม่ค่ำเนาะค่ะ ค่าหมากค่าผู้เพิ่นเนาะค่ะ แอดสิลงเลขบัญชีเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ไว้ถ่ายคลิปเนาะค่ะ ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาเนาะค่ะ ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีหยังแล้วให้เคฟที่โศกมัน
ค่ะ ค่ะ
ถือรางวัลที่หนึ่งทุกผู้ทุกคนวันที่
ค่ะ วันที่ 1ค่ะ
1 กันยายนนี่
ค่ะ 1 กันยายน 2567 เนาะค่ะ
จ้า
ครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่ได้หลายค่ะขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่ค่ำค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณแม่ครับ
ในงวดวันที่ 1 กันยายน 2567 นี่ค่ะ แม่ค่ำนี่ฝันเมื่อคืนล่าสุดเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันเห็นผีพ่อเพิ่นเนาะค่ะที่เสียชีวิตไปแล้ว ในความฝันนี่น้องชายเนาะค่ะ ได้บอกแม่ค่ำว่าให้เอาผีพ่อนี่ไปไว้บ้านเนาะค่ะ ไปเลี้ยงอยู่บ้านไปเบิงอยู่บ้านเนาะค่ะพอเอามาแล้วผีพ่อพาเสียชีวิตลงเนาะค่ะ เสียชีวิตอยู่ในบ้านของแม่ค่ำ เพิ่นก็จัดงานศพขึ้นเนาะค่ะ ในความฝันนี่ สามีของแม่ค่ำเนาะค่ะ เป็นเจ้าภาพเพิ่นว่าจัดงานศพให้กับ พ่อแม่ค่ำเนาะค่ะ แล้วก็มีการ ฆ่าเนื้อควายเนาะค่ะ เนื้องัวเนาะค่ะ เอามาสู่แขกกินเนาะค่ะ แม่ค่ำนี่ก็ได้กินเพิ่นว่าในความฝันเทิงกินเทิงไห้เพิ่นว่าค่ะ บ้านเลขที่ของแม่ค่ำนี่บ้านเลขที่39ค่ะ อายุของผีพ่อตอนเสียชีวิตก็คือ90ปีเนาะค่ะ มีตัวเลขอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ ในความฝันก็คือ49ค่ะ เป็นบ้านเลขที่ที่น้องชายเพิ่นนี่บอกว่าให้ย้ายมาเนาะค่ะย้ายบ้านเลขที่ อยู่พุ่นเนาะค่ะ มาไว้ พี่เพิ่นว่าค่ะ มาไว้บ้านเลขที่ของแม่ค่ำเนาะค่ะ บ้านเลขที่อยู่พุ่นก็คือบ้านเลขที่49ให้ย้ายมาไว้บ้านเลขที่39เพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเพราะว่าสิเอาพ่อนี่มาเลี้ยงอยู่พี่เนาะค่ะ แม่ค่ำเพิ่นก็ฮ้องไห้ค่ะท่านผู้ชม ความฝันเพิ่นนี่ฮ้องไห้เนาะค่ะ เสียใจว่าพ่อนี่เสียชีวิตเนาะค่ะบ่อยากให้พ่อเสียชีวิต ในความฝันนี่ก็ มีการเอาพ่อลงโลงเนาะค่ะ เห็นโลงศพพร้อมเพิ่นว่าค่ะ ได้เว้าได้คุยกับพ่อแต่ว่าในความฝันนี่พ่อนี่ ได้เสียชีวิตแล้วเนาะค่ะ ฮ้องไห้เสียใจแต่ว่าพ่อนี่ก็ยังปากนำได้เพิ่นว่าเว้านำได้อยู่ในโลงพุ่นเพิ่นว่าค่ะ แม่ค่ำนี่ฮ้องไห้จนตื่นเพิ่นว่า ตื่นขึ้นมายังสะอื้นยังฮ้องไห้อยู่เสียใจแห้งบ่อยากให้พ่อจากไปเนาะค่ะ แม่ค่ำก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือ490เป็นเลขตีจากฝันค่ะ 49นี่แม่ค่ำเพิ่นเอาบ้านเลขที่อยู่พุ่นเนาะค่ะจับมาใส่ค่ะ49เพิ่นว่าค่ะ0นี่เป็นนามของคนเสียชีวิตเนาะค่ะเพิ่นก็เลยจับ0ใส่เป็น490ค่ะส่วน093นี่09นี่เป็นอายุเนาะค่ะอายุของ พ่อที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะจับ0ใส่ทางหน้าเพิ่นว่าเป็น09เนาะค่ะ แล้วก็93นี่ก็เป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะจับตัด หมุนใส่กันเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้มาเป็น093ค่ะ เลข3ตัวตีจากฝันเนาะค่ะแล้วก็39นี่เป็นบ้านเลขที่ของแม่ค่ำเองเนาะค่ะบ้านเลขที่39 90นี่เป็นอายุของพ่อตอนเสียชีวิตค่ะอายุ90ปีเนาะค่ะ แล้วก็มีตัวเลข63เนาะค่ะ63อย่าง64นี่เป็นอายุของแม่ค่ำเนาะค่ะแม่ค่ำฝันว่าได้ห้องไห้แต่ว่าแอดบ่ลงไห้เนาะค่ะเพราะว่าคุณแม่เพิ่นว่าลงซ้ำนี่ละเพิ่นว่าค่ะในคลิปนี่คุณแม่ได้เว้าแล้วเพิ่นว่าถ้าผู้ใดมักก็จับเอาเนาะค่ะแต่ว่าตัวเลขที่คุณแม่เพิ่นมักแห้งก็คือ39เนาะค่ะกับ90ที่วงกลมไห้เนาะค่ะแล้วก็เลข3ตัว490แล้วก็093ค่ะให้ท่านผู้ชม จับ ตัดกับหมุนเอาเพิ่นว่าค่ะเป็นแนวทางของแม่ค่ำค่ะในงวดวันที่1กันยายน2567นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่ค่ำสุขหูสุขคนค่ะถ้าคลิปนี้เขาเนาะค่ะ หรือว่างวดนี้เขาอีกก็สิเป็น งวดที่6ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าคุณแม่ให้เลขเขามาแล้ว5 งวดซ้อนเนาะค่ะถ้าเขางวดนี้ก็สิเป็นงวดที่6ค่ะขอให้เลขของคุณแม่ เขาเนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภกับคุณแม่สุขหูสุขคนค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ